แปลงนี้สวยมากๆครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าเป็นแปลงนางฟ้าอีกแปลงหนึ่งเลยนะครับ ราคาถูกด้วยนะครับ ดูความสมบูรณ์ ดูสภาพสวนนะครับ มีคุณภาพเลยครับท่านผู้ชม หกไร่เต็มๆนะครับ ไร่ละ เก้าแสน บาท นี่ครับแกลงระยองนะครับ ตั้งพุ่มสวยเลยครับ นี่ครับ หมอนทองอายุสี่ปีนะครับ พร้อมให้ลูก นี่ครับ สระน้ำมาตรฐาน หนึ่งลูก หน้าที่ดินติดถนนคอนกรีต รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงาม หน้าถนนกว้างสวยโปร่งโล่งสบายนะครับ ทำเลดีนะครับ ห่างจากสุขุมวิทกิโลเศษๆเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ต้องขออภัยที่มีรูปน้อยนะครับ เป็นเหตุผลของผู้ขาย เดี๋ยวนี้เน้นสนทนานะครับ เน้นขอข้อมูลกันหลังไมค์นะครับ เพราะว่ามีการขายตัดหน้ากันเยอะนะครับ พอรู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ก็เอาไปขายนะครับ ตัดหน้าผู้ขายจริงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านสนใจหลังไมค์เลยครับ ขอได้ทุกอย่างครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม